สวัสดีค่ะโปรกมหมอีกแล้วนะคะวันนี้เปิดไม้เขียวเต็มจอเลยกับภาพมะระขี่นกซึ่งเป็นผักเป็นพืชที่ขึ้นตามริมรั้วหรือพืชที่อยู่ข้างทางนะคะหลายๆคนอาจจะมองไม่มีคุณค่านี่นีผลเล็กนะคะแต่มนบอกเลยว่าวันนี้กับการแนะนำ3สูตรดีๆเพื่อลดไขมันความดันเบาหวานให้ได้ภายใน1ชั่วโมงค่ะแถมมีสูตรดีๆจากมะระขี่นก เพื่อเพิ่มสมรรถนะบำรุงร่างกายน้องชายให้สู้ไม่อูงาน,นะคะ่ะนี่นะคะวันนี้มนก็จะเก็บนี่ผลผลประมาณนี้เลยนะคะผลและใบค่ะเก็บผลเก็บใบนะคะแล้วก็ใช้ผลแก่ซึ่งมนบอกเลยว่าผลแก่ใช้เป็นสูตรบ,บำรุงร่างกายดีมากค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำแล้วก็วิธีการแนะนำการใช้การทานกับมนดูนะคะ มันอยากจะให้ฟังกันให้จบนะคะเพราะว่า3สูตรนี่ดีต่อสุขภาพจริงๆเพียงแค่ใช้มะละขี้นกผักริมรัวที่หลายๆคนมองว่ามันไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวมนขอเก็บสมุนไพรเพื่อนําไปใช้แล้วก็แนะนําวิธีการกินการทานสําหรับหลายๆคนที่มองหาสมุนไพรทางเลือกกันค่ะเดีมนก็เตรียมวัตถุดิบสําหรับการแนะนํา3สูตรดีๆวันนี้นะคะส่วนแรกที่เราจะใช้เลยคือส่วนใบค่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองและไม่รู้เลยว่าใบของมะระขี้นกสามารถช่วยลดความดันเบาหวานและไขมันได้ดีเยี่ยม แถมนะมนบอกเลยว่าทํากินทําทานไม่ได้ยากเลยสําหรับสูตรแรกค่ะและสูตรที่2เราก็จะใช้ผลมะล่านะคะผลที่เป็นสีเขียวผลอ่อนซึ่งมีสรรพคุณทางยาด,ดีมากและสูตรที่สามสำหรับวันนี้เลยค่ะบอกเลยว่าเด็ดมากสําหรับท่านชายที่กําลังมองหาทางเลือกของสมุนไพรเพื่อช่วยฟื้นฟูอย่างที่มนบอกบํารุงกําลังบํารุงสมรรถนะน้องชายค่ะ ก็เข้าขั้นตอนวิธีการทําสูตรแรกเลยนะคะใช้ใบมะาะที่เราล้างทําความสะอาดเรียบร้อยนะคะเก็บใบสดหรือถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆก็สามารถนําไปตากแห้งได้นะคะใช้ปริมาณต่อมื้อนะคะมนเน้นว่าต่อมือ5้าถึงใบอันนี้ใบของมนจะดูใหญ่ๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีความงามความเขียวมะาะที่ออกใหม่ๆเนี่ยใบจะใหญ่นิดนึงนี่ใบอย่างนี้เลยค่ะใส่ลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ําร้อนนะคะ ปริมาณต่อมือก็ไม่ได้เยอะนะคะเราก็จะเติมแค่ท่วมใบมะระเราก็จะทิ้งไว้เนี่ยค่ะแค่ใส่ใบมะระลงไปและใส่น้ําให้ท่วมแบบนี้นะคะแล้วก็กดลงไปแช่ทิ้งไว้ให้อุ่นค่ะเพื่อให้สรรพคุณที่ดีทางยาของใบมละลานี้ออกมางองนะคะเหมือนการทําชาทั่วๆไปเลย และเราก็จะพักทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะคะแล้วถึงจะนำมาทานค่ะทำแบบนี้แล้วทานทุกมื้ออาหารหลังทานอาหารประมาณ5-10นาทีค่ะแล้วเราก็จะทานน้ำชาใบามะละนี้นะคะเพื่อลดความดันไขมันในเลือดแล้วก็ลดเบาหวานค่ะตัวนี้สรรพคุณทางยาเขาจะช่วยทำให้ไขมันความดันของเราลดลงได้ในหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะเดี๋ยวมนก็จะพักทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทานให้ดูนะคะ กับสูตรที่2วันนี้ที่ใช้ลดความดันไขมันเบาหวานเช่นกันค่ะแต่เราจะใช้ส่วนที่เป็นผลนะคะเพราะบางบ้านก็หาใบสดไม่ได้จริงๆแต่สามารถหาซื้อผลแบบนี้ได้ตามท้องตลาดค่ะเราสามารถที่จะทานสดๆแบบนี้ได้เลยนะคะล้างทําความสะอาดแล้วสามารถที่จะทานได้เลยซึ่งถ้ามอนแนะนำอะหลายๆคนควรจะใช้ผลที่มีความอ่อนกว่านี้นิดนึง เพื่อที่จะได้ทานง่ายนะคะสำหรับคนที่ทานแรกๆหรือสำหรับหลายๆคนที่ไม่ชอบรสขมของผักหรือรสขมของมะละนะคะถ้าผลโตตนิดนึงนะคะข้างในผลก็จะมีความแก่แบบนี้เนาะจะทำให้ทานยากไปอีกค่ะสำหรับหลายๆคนที่ไม่ชอบจริงๆ <c oughs> ก็แนะนำให้เอา,มาเมล็ดสีส้มๆแดงๆนี้ออกทิ้งไปแล้วทานเฉพาะส่วนข้างนอกที่เป็นสีเขียวนะคะก็ จะทําให้สามารถทานง่ายขึ้นแต่ถ้าจะให้ทานง่ายๆเลยจริง,รงๆแนะนําให้ใช้เป็นผลอ่อนแบบนี้ค่ะเราจะสามารถทานได้ทั้งผลเลยวิธีการกินอย่างที่ม์บอกถ้าใครจะกินสดๆก็ล้างให้สะอาดค่ะทําความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็ดส่วนนี้ทิ้งนะคะแล้วก็เหลือเฉพาะส่วนที่เป็นผลซึ่งถ้าม์ผ่าให้ดูเนี่ยในนี้ยเม็ดก็จะมีความอ่อนซึ่งนี่นะคะนี่ เวลาที่กินเข้าไปเม็ดจะประมาณนี้เลยนะคะเวลาที่กินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วก็เคี้ยวเลยค่ะความขมไม่ได้ขมปี๊ดนะคะแต่มันจะทำให้นี่เวลาที่กินไปแล้วมันบอกเลยว่ามันบอกถึงความขมแหละแต่ถ้าใครที่คานทานขมจัดไม่ได้ซึ่งเม็ดอ่อนเนี่ยจะไม่มีความเค็มความขมแบบแบบปี๊ดอะ่ะมันนะขอเคี้ยวแบบนึงค่ะ แล้วถ้าเราทานน้าตามมนบอกเลยว่าน้ําที่ทานเข้าไปจะมีความหวานตัวเนี้ยทานแค่วันละระหว่างมื้อนะคะหลังจากทานอาหารเสร็จแล้ววันละสามถึงหผลจะช่วยลด ความดันไขมันและเบาหวานได้ในช่วงหนึ่งช่ถ้าใครที่มีความดันสูงขึ้นแบบผิดปกติใช้หาตัวนี้ลองมาทานดูค่ะช่วยทําให้ความดันลดลงได้และถ้าใครที่มีความสูงค่าน้ําตาลสูงๆนะคะลองหามาทานกันดูค่ะสูตรนี้เยี่ยมไม่ต้องทําอะไรแค่เคี้ยวเคียวแล้วกืนค่ะ แล้วก็มาถึงสูตรสุดท้ายของวันนี้นะคะเราจะใช้มเมล็ดของมะละกี้นกนี้นะคะจะมองเห็นว่าเม็ดมีความนี้นะคะสีส้มแป๊ดอย่างนี้หมลแนะนําให้ใช้เม็ดแก่แบบนี้ละคะ่ะแกะออกมานะคะโดยที่เราจะได้จากผลที่มีสีเหลืองนี่เราก็จะแกะเอามเมล็ดแบบนี้ออกมานะคะล้างทําความสะอาดเราก็จะใช้เม็ดแบบนี้นะคะไปล้างนี เอาไปล้างน้ําให้เยื่อพวกนี้ออกให้หมดนะคะแล้วก็นําไปตากแดดค่ะหลังจากตากแดดแห้งแล้วนะคะประมาณ1-2ึ่แดดก็แห้งแล้วเราก็จะใช้เมล็ดแบบนี้ห้าถเมล็ดต่อมื้อใส่ลงไปในแก้วแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยวิธีการทําก็เหมือนทําใบใส่ลงไปในแก้วค่ะแล้วกดน้ําร้อนแช่ไว้จนกระทั่งนี่นะคะเม็ดตัวนี้หรือน้ํามีความเย็นค่ะ ดื่มหลังมื้ออาหารเหมือนกันเลยตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างสมรรถนะช่วยบำรุงกำลังเพื่อให้น้องชายกลับมามีประสิทธิภาพที่ดีสู้ไม่อู้งานไม่ถอยไม่ล้มกลางคันมันเป็นสูตรดีๆที่มนบอกเลยว่าควรจะไปทำกินทำท